สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมีแนวทางตัวเลข2เซียนครับผม2สำนักครับมาให้พี่น้องชี้เบิ่งเป็นน้ำกัน งวดว่างหันทั้ง2เซียน2สำนัก บ่ได้ลงคลิปเด้อครับผม ครับบ่ได้ลงคลิปของ ทั้งสองท่านครับแต่ว่าเลขเพิ่นเข่าครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่นเข่า ก็เลยอยากจะมานำเสนอสู่พี่น้องซี่ใน งวดนี้เบิ่งไปนำกันครับ เพราะว่างวดว่างหันก็ได้ซ่อมเบิ่งแล้วกับเขาครับพี่น้อง ครับพร้อมกับจะมา แจ้งข่าวเด้อครับพี่น้องแจ้งข่าว แนวทาง เลข อาจารย์ต้อยครับพี่น้องเนาะที่น้ำเชีย เพิ่นได้ลงไปครับผมทุกๆงวดแล้วครับผมแต่ว่าในช่วงนี้ครับผม ก็มีแจ้งข่าวไปบ้างอยู่ครับผม FC หลายท่านก็อาจจะบ่ ได้ เบิ่งครับผมหรือว่าบ่ได้ฟังครับในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ก็มาเชียร์น้ำเชียร์ก็ได้โทรไปหาอาจารย์ต้อยอยู่ครับผมครับ ไปหาอาจารย์ต้อยสดๆร้อนๆเลยครับผมครับมื้อนี้แหละครับพี่น้องเนาะวันที่ 11เอาตัวที่ครับผมวันที่10ตุลาคม67นี่แหละครับผม ได้โทรไปหาอาจารย์ต้อยครับ เพราะว่าพี่น้องที่หลายท่านก็อยากให้ แจ้งข่าวหรือว่า เบิ่งความเคลื่อนไหวครับผมเกี่ยวกับตัวเลขอาจารย์ครับซึ่งน้ำเสียก็ได้ลงไปทุกๆคลิปแล้วครับผมแจ้งข่าวตลอดแต่ว่าพี่น้อง FC ก็ยังคอมเมนต์มาอยู่ครับคลิปนี้มีเสียงด้วยครับพี่น้อง มีเสียงสัมภาษณ์อาจารย์นำครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไป รับชมรับฟังนำกันครับพี่น้อง เป็นช่วงเวลาสั้นๆครับผมเพราะว่าอาจารย์เพิ่นกับ ติดธุระอยู่ครับผมเพิ่นขับรถอยู่เพิ่นเดินทางอยู่ครับพี่น้องเนาะ ก็ได้สัมภาษณ์สั้นๆมา ให้พี่น้องซี่ได้ยินเสียงอาจารย์เด้อครับผมพร้อมกับ แจ้งข่าวตัวเลขนี่แหละครับพี่น้องเนาะเลขความฝัน หรือว่าอาจารย์สิมาย้ำจังใดจังค่อยไปฟังกันในคลิปนี้ครับพี่น้อง ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับผมในคลิปนี้2สำนักเด้อครับพี่น้อง ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณครับผมไม่ว่าจะเป็น อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะและก็ เซียนสลองครับผมเซียนสลองนี่ก็บ่แม่นพอหลองเด้อครับผมครับเป็นอีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องเนาะเพิ่นมาใหม่ครับก็มาเชียร์กับซ้อมเบิ่ง งวดว่างหันครับ และขอขอบพระคุณอาจารย์ต้อยเด้อครับผมที่ สละเวลาครับผมเพราะว่าเพิ่นก็ยากพอดีครับพี่น้องเนาะช่วงโทรไปครับอาจารย์ก็ให้เวลาให้สัมภาษณ์ ระยะสั้นๆครับผม ไปรับชมรับฟังเสียงสัมภาษณ์ อาจารย์ต้อยนำกันเลยครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะมาเมื่อใดครับผม
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์
ค่ะ โอ
<laughs> บ่ได้ยิน
้ย FC คิดฮอดแล้วอาจารย์
ครับ
ยังบ่ทันฝัน
ค่ะ
เจียเจีย
โอ้
ยังบ่ทันได้ฝัน
ครับ
เดี๋ยวฝันดีๆสิฟ้าวแจ้งเด้อ
ค่ะ
ถ้าฝันดีอยู่
ถ้าฝันดี
ครับ
มื้อแลงนี่วันพระเด้อาจารย์
อ่า
ค่ะ
ได้
ถ้ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับ
เฮาสิไปบังคับ อาจารย์ฝันเร็วๆมันก็บ่แม่นเนาะอาจารย์
แม่นอยู่ครับผม
แม่นแม่นแม่นอยู่
บางเที่ยเพิ่นก็เฮ็ดงาน ก็คือน้ำเสียแจ้งให้ FC ไปนะคะ
ครับ
อ่าแม่นอยู่
ค่ะ นอนดึกก็บ่ได้ฝันเนาะอาจารย์
ตามงานมีเงินช่วงนี้นอนดึก
ค่ะ
เอาก็ แจ้งให้พี่น้อง FC ทราบเด้อครับผม
ค่ะ
ครับรอเพิ่น บ่แน่อาจสิวันพระนี่แหละครับผมลองเบิ่ง
ครับครับครับแม่นอยู่เนาะ
ค่ะ FC คิดฮอดหลายไหมอาจารย์
<laughs> คือกันนั่นล่ะครับ
ค่ะ
คือฮอดคือกัน
ถ้าเพิ่นก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาก็ได้ยินเสียงกันแล้วเนาะค่ะ
ครับ
ครับครับครับเบิ่งมื้อนี้นอนฝันดีบ่ได้ฟ้าวแจ้งไป
ครับ
แม่นแม่นอยู่อาจารย์ คืนวันพระนี่ล่ะ
ครับครับ
ครับพี่น้องครับผมก็ตามในคลิปเด้อครับผมครับ เลขของอาจารย์ต้อยครับพี่น้องเนาะรอก่อนครับผม เอาไปเบิ่งแนวทางตัวเลข2สำนักในคลิปนี้ครับผมครับพร้อมกับที่เพิ่นส่งมาให้ในไลน์ให้พี่น้องเบิ่งครับผมเป็นตัวอย่างเป็นข้อมูลครับผมเพราะว่างวดว่าหันได้ซ้อมเบิ่งไว้ งวดนี้ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องเนาะเพื่อว่าสูตรเพิ่นมาเดินดีต่อเนื่องครับผมไปรับชมรับฟัง แนวทางกันเลยครับ เอาก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาแชร์น้ำเชียร์ครับผมครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับผม นี่เป็นเลขของอาจารย์เอกเด้อครับพี่น้องครับ อาจารย์เอกนี่เพิ่นจะให้แนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับน้ำเชียร์ผ้ารวยครับผม ครับเพิ่นก็จะมีอาแจมเลขใหญ่นำรัฐบาลไทยนำครับพี่น้องเนาะอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาเนี่ยครับผม1 ตุลาคมนี่เพิ่นส่งให้29 กันยานี่ครับ ครับ อาจารย์เอกเพิ่นให้มานี่ครับผม บนไทยนี่ครับพี่น้องเนาะ65ตรงๆเลยครับผม เป็นเลขอยู่ หาคูนี่ครับพี่น้อง เสียดายครับผม อาจารย์เอก ส่งมาให้วันที่29 กันยาครับผม เอา บ่เป็นหยังครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันในงวดนี้เลยครับผม เอาครับพี่น้องครับผม งวดวันที่16 ตุลาคม 67ครับ อาจารย์เอกให้ วิ่งบน3เด้อครับพี่น้องวิ่งบน3 ตัวประกบ8กับ9ครับเน้นไปที่9 2ตัวบนครับพี่น้อง93 83ครับเน้น93แล้วก็3ตัวบน593ครับ เลขล่างครับพี่น้องเนาะวิ่ง2ล่างครับ2ตัวล่าง52 62 92 72และ32ครับ เน้นที่52และก็92ได้ครับผม เน้นที่52และ92เนี่ยครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม อาจารย์เอก มังหันครับพี่น้องเนาะ ส่งมาให้วันที่29ครับผม1 ตุลาคม65ตรงๆครับ งวดนี้ อย่าเผลอครับพี่น้องเอามาฝากพี่น้อง FC พิเศษให้กับพี่น้อง FC ครับผมเลขบ่หลายคูบ่หลายหางครับพี่น้องเนาะ แยกบนล่างชัดเจนครับ นี่แหละครับผม แคปหน้าจอไว้ครับผม ครับต่อมาจะเป็นเลขของเซียนสลองหรือว่าอาจารย์สลองนะครับผมครับนี่เพิ่นส่งมาให้อันนี้ก็วันที่25ครับผม เพิ่นให้เลขวินบนล่าง5 6 7 8 4 2 5 6 7 8 4 2ครับนี่เขา56เลยครับผม65แล้วก็เพิ่นก็ ให้มาเลขงวดว่าหันครับพี่น้องเนาะ วิ่งล่างครับผม1กับ6เขา65ครับขึ้นบน ครับแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็เลยเอาเป็นว่า เป็นบนล่างไปเลยครับพี่น้องเนาะเลขบ่หลายคู่ครับ นี่แหละครับผม วิ่งบนล่างครับผมเซียนสลองครับ บ่แม่นพอหลองนะครับผมคนละเซียนกัน ครับ0กับ6ครับผมวิ่งบนล่าง0กับ6เน้นไปที่0ครับ2ตัวบนล่าง03 01 32 06 69 36ครับ05และ61เนี่ยครับพี่น้องเพิ่นเน้น0เด้อครับผมเน้น0บนล่างครับ แล้วก็ตัว ที่เพิ่นชอบเน้นให้ก็จะมี03 69 05ครับผมครับ นี่นะครับ ครับ ทั้งสองสำนักนี้งวดว่าหัน เข่าเด้อครับผมแต่ว่าเส้นอาจารย์สลองนี่เพิ่นก็ ให้ล่างขึ้นบนครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขวินเพิ่นเข่า5665ส่วนอาจารย์เอกนี่ตรงๆเลยครับพี่น้อง วิ่งบน5ประกบคู่65ครับผมงวดว่าหัน เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องครับผม ครับเลขบ่หลายคู่บ่หลายหางครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับพี่น้องเนาะเลขของสองสำนักนี้ครับผมอาจารย์เอกและเซียนสลองครับผมครับ สองสำนักเอามาฝากพี่น้องซี่พร้อมกับแจ้งข่าวเลขอาจารย์ต้อยครับผมครับ ลองเบิ่งมือแรงครับพี่น้องเนาะวันพระเทวาอาจารย์เพิ่นฝันครับก็จะมานำเสนอเร็วๆนี้แหละครับผมครับรออาจารย์เพิ่นฝันก่อนครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะขอให้เลข ที่เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์นำเสนอนี่ครับผม เข้าตรง3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆเด้อครับพี่น้อง บนล่าง16ตุลาคม67ได้โชคได้ลาภ กล้วยเหมือนปอกกล้วยเข้าปากครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ